สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับพบกันกับ การ modify รถนะครับ อันนี้ก็เป็นรถลูกค้านะครับมา modify นะครับ Wave 110i ตัวใหม่ล่าสุดนะครับลูก 47 ช่วงชักยาวนะครับ ก็มาดูการ modify กันนะครับอันนี้ไม่ได้ modify เพิ่มความแรงนะครับแต่ว่าเป็นรถเดิมๆนะครับที่มาจากEP 1 ผมลงมาให้แล้ว นะครับว่ามันมีเสียงดังยังไงตัวนี้มาตามต่อกัน EP 2 นะครับ ผมจะ modify นะครับกระบอกดันโซ่นะครับนี่ครับ เมื่อแกะออกมานะครับก็ พบว่านะครับ ตัวดันโซ่ ตัวนี้เป็นกระบอกที่สามารถถอดออกได้นะครับมัน ไม่ใช้งานนะครับมันใช้งานไม่ได้นะครับก็คือรถวิ่งมายังไม่กี่พันโลเลยนะครับ ตัวกระบอกดันโซ่ของเขานะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นี่ของเดิมเขานะครับ อันนี้คือกระบอกดันโซ่นะครับมองแบบชัดๆเลย ตัวนี้คือของเดิมนะครับ ที่มานะครับจาก โรงงานเลยนะครับอันนี้จะเป็นของ เราจะแปลงใส่นะครับมันยาวกว่ากันเห็นไหมครับ มันยาวกว่ากันนะครับ ยาวกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วรูนะครับไม่เหมือนกันนะครับอันนี้2รู อันนี้รูเดียวนะครับ อันนี้2รูเหมือนกันแต่ว่า อันนี้3อันนี้4นะครับรูน้ำมันเข้านะครับ ก็หลักๆน้ำมันนะครับ จะเข้ามาตามนี้นะครับแล้วก็มาดันอยู่ข้างล่างมีเม็ดลูกปืนคอยอุดอยู่แต่เนี้ยเม็ดลูกปืนเสียแล้วนะครับสตาร์ทแล้วเสียงดังอย่าง EP 1 ที่ดูกัน นะครับทีนี้ EP 2 นะครับ เรามาดูเสื้อตัวนี้ก่อนนะครับเสื้อกระบอกดันโซ่ นะครับ ตัวนี้ที่เราทำแยกมาเนี่ยบางทีขันแตกขันรูดเนี่ย นะครับ มันก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ง่ายไม่ต้องส่งแข้งมาเชื่อมพอกนะครับ แต่ปัญหาของมันก็คือยังไงมันก็พังอยู่ดีนะครับ ยังไงก็พังนะครับนี่ทีนี้นะครับแล้วก็ เอาสปริงใส่นะครับนี่ครับสปริงตัวนี้จะช่วยดันไว้ซอฟๆนะครับเวลาน้ำมันไหลเข้ามานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ของผมนะครับ ใส่ไปนะครับสามารถทะลุออกได้เลยนะครับเห็นไหม นี่ ทะลุออกได้เลย นะครับ แต่ของเดิมที่มากับรถอ่ะ มันก็ มีกิ๊บล็อกอยู่เห็นไหม นี่นะครับกิ๊บล็อกอยู่ นี่นะครับ กิ๊บล็อกตรงนี้ ใส่ไปนะครับ มันไม่สามารถที่จะทะลุผ่านอีกทางหนึ่งได้นะครับนี่ เพราะอะไรอ่ะ เพราะมันติดกิ๊บล็อกแค่นั้นเองนะครับ ที่มัน ไม่ให้ผุบออกขึ้นมานะครับ เหมือนอันนี้ได้นะครับก็คือนะครับ กลับไปที่รถ ตัวเก่านะครับ เวลากระบอกดันโซ่เนี่ยมันผุบแทงขึ้นมาแล้วมันชอบมาชนเกียร์2แล้วเกียร์2แตก นะครับ เขาก็เลยผลิตมาใหม่นะครับ มีตัวนี้กั้นขึ้นมานะครับ แต่ว่าปัญหาคือเนี่ยขนาดรถเดิมยังพังเลยเนี่ย เสียงดังลั่นเลยนะครับเรามา modify กันต่อนะครับ เราก็จะเอากระบอกของตัวเก่าเนี่ยมาใส่นะครับ อันนี้เราลองเฉยๆนะถ้ามันใช้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าใช้ดีก็ฟุกเลยนะครับ กระบอกตัวเก่ามันยาวฝ่านะครับ มันยาวกว่า ก็เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ดันกระบอกขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับนี่ครับจะได้ใส่ง่าย นะครับ ปึ๊บ ตามด้วยน็อตใส่เข้าไป นี่ขันปิดเลย นะครับก็เหมือนกับตัวเก่าตัวเก่าติดอยู่แข้งตรงนี้แค่แยกออกมานะครับ ขันตัวนี้ปิดก่อนนะครับ พอขันปิดเสร็จปุ๊บ ล็อกก่อนนะครับล็อกก่อน อย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่แบบนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้คือเราจะลองก่อนไง นะครับ ว่าจะใช้ได้ไหม นะครับนี่เราจะลองก่อนนะลองซอฟต์ๆก่อนนะครับ ปุ๊บเสียบลูกยางเข้าไป นะครับ อันนี้ตัวใหม่อ่ะเขาพัฒนามาใหม่แล้วแข็งเคิงนะครับไม่เหมือนเดิมเลย นะครับนี่ครับกระบอกดันโซ่นะครับถ้าลูกยางแตกเสียนะครับกระบอกดันโซ่ก็ดันขึ้นไปนี่ไม่เป็นไรแต่ตัวเก่าก็ดันเข้าเกียร์นะครับตัวนี้ก็ดันขึ้นนี่นะครับต่อให้มันหลุดออกมานะครับมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับมันก็มาคาอยู่แถวแข้งนี่แหละนะครับ จากการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จากการสำรวจดูนะครับอันนี้ก็รื้ออยู่ นะครับได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเป็นรถลูกค้าที่ใช้งานจริงเลยนะครับ เสียจริงนะครับตัวนี้ไม่ใช้สลิงไม่ใช้ stand-in นะครับ เอามาซ่อมจริงเสียจริงนะครับ modify กันจริงๆเลยนะครับ เครื่องดังมานะครับ อย่างกับรถไถนาเลยครับตัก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 นะครับ อันนี้ก็เรามา ลองเปลี่ยนตัวนี้ให้นะครับเพื่อแก้ปัญหา คือไม่มีผิดไม่มีถูกอะในการ modify ทำยังไงก็ได้ให้มันใช้งานได้ดีกว่าเดิมนะครับ ให้มันทนกว่าเดิม ล็อกน็อตไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวหาน็อตอีกหนึ่งตัวก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ อันนี้ตอนถอดผมก็ ให้ช่างที่ร้านช่วยถอดนะครับเดี๋ยว หาน็อตก่อนนะครับ ต่อย ก็ น็อตนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับคาอยู่ <laughs> ข้างในนะครับ แต่ว่าไปคาช่องผิดคาช่องนี้นะครับ ใส่ก่อนนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับล็อกรูไล่ลมให้แน่นเลย รูนี้คือรูไล่ลมไล่อากาศของเขานะครับ เสร็จแล้วน้ำมันเครื่องหยอดครับ นี่หยอดเข้าไปเลยนะครับหยอดเข้าไป แล้วก็โชกหน่อย นะครับ โชกนิดนึง เสร็จแล้วหยอดเข้าไปอีก ตัวใหม่ทำช่องมารับน้ำมันดีมากเลยนะครับ หยอดเข้าไปแล้วครับ เรื่อยๆให้น้ำมันมันลงมาอยู่ด้านล่าง กระบอกครับมันจะได้ทำหน้าที่ดันของมันเป็นระบบดันไฮดรอลิกนะครับ ดันอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ตัดการใช้สะพานโซ่ไปลดภาระเครื่องยนต์นะครับมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิดไอตัวกดตลอดเวลานะครับมันก็จะสู้ตัวกดแบบนี้ไม่ได้แต่ตัวกดแบบเนี้ยกดไม่ค่อยเป็นภาระเครื่องยนต์นะครับไม่ค่อยกินแรงเครื่องยนต์ แต่ว่ามันเสียบ่อยแค่นั้นเองนะครับ เรื่องของเรื่อง นี่ครับดัน โอเค นะครับดันจนโยกจนมันโยกไม่ได้อะนะครับ โยกไม่ได้ก็คือว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้วนะครับนี่ ไม่ไปแล้วนะครับเราก็ใส่ล้อแม่เหล็กจัดไฟเลยนะครับ จะใช้งานแล้วนะครับ จะลองติดเครื่องแล้ว ใครที่ดู EP 1 มาแล้วดู EP 2 เนี้ยจะเข้าใจนะครับใครยังไม่ดูย้อนดู EP 1 ก่อน นะครับว่าเครื่องมันดังมานะครับ โอเคนะครับ ประเก็นก็เป็นประเก็นสังกะสีอย่างดีไม่ใช่กระดาษแบบเดิมแล้วนะครับที่จะขาดง่ายๆแล้วมานั่งขัดนั่งแคะกันนะครับอันนี้เป็นประเก็นอย่างดีเลยนะครับประเก็นแท้เขานะครับ เป็นคล้ายๆกับประเก็นฝาสูบเลยนะครับเป็นเหล็กกาไฟแบบนั้นเลยนะครับ ก็ ปิดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ ใช้บล็อกลมเบอร์1นะครับเอาเบาๆเลยนะครับ เพราะว่าแรงเดี๋ยวน็อต ช้ำนะครับ เอาเบอร์1หลวมๆเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตามนะครับด้วย ตัวทีอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ขันย้ำอีกทีหนึ่ง F สตาร์ทเลยพี่หน่อย เดี๋ยวผมจะให้ช่างสตาร์ทรถให้แล้วนะครับสตาร์ทเลย นะครับไล่น็อตก่อนนะครับ มาดูกันนะครับเป็นไงเสียงเครื่องเงียบขึ้นไหม นะครับก็ สวัสดี FC กัมพูชา FC ลาว FC เวียดนาม FC อินโด FC ฟิลิปปินส์ FC ไทยด้วยนะครับ ก็นี้เป็นรถใช้งานจริงๆเลยนะครับ ที่เอามาซ่อมเลยนะครับนี่ ไม่ใช่รถที่ว่า ซื้อมาใหม่ๆแล้วมาแกะดูนะครับเราไม่มี ทุนหนึ่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็ใส่ได้รถลูกค้าซ่อมนี่แหละมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับอันนี้เงียบแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับเงียบแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเร่งดูนะครับ กล่องตัดดู เรียบร้อยนะครับเครื่องเงียบกริบนะครับประกอบเฟรมได้นะครับของใครที่ดังมานะครับไปดู EP 1นะครับอันนี้เครื่องเงียบแบบเดิมเลยนะครับแต่ที่เสียงดังคือนี่นะครับช่างเราเจียอยู่ นะครับกำลังซ่อมไดมอเตอร์อยู่นะครับนี่ครับทำริมอยู่อีกคนนึงก็คว้านรอนะครับอีกคนนึงก็เจียรอ แต่เดี๋ยวเราตัดภาพกลับมาที่ 110i นะครับอ่ะ ให้ฟังเสียงครับ เครื่องเงียบไหมครับ เงียบเหมือนเดิมเหมือนออกจากศูนย์แล้วเนอะ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับผมช่างต้อมเพชรบุรีด้วยนะครับ ก็มาทำคลิปให้ดูนะครับอันนี้ปัญหาจากของจริงรถจริงเหตุการณ์จริงเลยนะครับ อันนี้ก็แก้ให้แล้วนะครับเงียบเลยนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้อาจจะไปฟานเครื่องเปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะ นะครับเครื่องมันดังนะครับลองย้อนไปฟัง EP 1 ดูนะครับเนี่ยครับแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ทำให้เสียเงินในกระเป๋าได้นะครับถ้าเราซ่อมถูกจุดแก้ปัญหาตรงจุดเราก็จะใช้งานได้นานแล้วก็ไม่เปลืองสตางค์เยอะนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆกันนะครับก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับถึงล้าน sub แจกมอเตอร์ไซค์2คันนะครับถ้าเกิดว่า YouTube ถึงล้าน sub นะครับช่องผมแจกมอเตอร์ไซค์2คันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครเป็นผู้โชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ